สวัสดีค่ะ อีสานจานแตกกับกี้ธนัญญาค่ะมื้อนี้นะคะจะพามากินลาบเป็ดค่ะ นี่นะคะคือลาบเป็ดนะคะ ก็จะมีลาบเป็ดนะคะ แล้วก็มีผักนะคะ เป็นเครื่องเคียงนะคะ เป็นเครื่องเคียงนะคะ จะมี อันนี้คือ มะเขือม่วงนะคะ แล้วก็ มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็ผักกาดนะคะ แล้วก็แตงกวาค่ะ แล้วก็ ถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็นี่คือผักชีนะคะ ผักชีฝรั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ก่อนจะกินกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องกี้ธนัญญาด้วยนะคะ เดี๋ยวลงมือกินกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ นี่นะคะ มีข้าวเหนียวนำ ลาบเป็ดค่ะ ฮ้อน กินข้าวนำค่ะ อันนี้ผักชีฝรั่งนะคะ กินเบิดต้นเลย สำหรับผู้ใดนะคะที่ อยากเว้านะคะแล้วก็หรืออยากติชม ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะที่ใต้คลิปเลยนะคะ อาจจะเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดนะคะเพราะว่า เพิ่งเฮ็ด YouTube นะคะ จั่งใดก็สิค่อยๆปรับปรุงค่อยๆพัฒนาไปนะคะจั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กันนำนะคะกดแชร์ด้วยนะคะ ผักกาดกี้จะมากินหม่อง อ่อนๆมันหม่องต้นน้อยๆทั้งในมันน่ะ ผู้ใดอยากให้เฮ็ดคลิปหยังนะคะก็สามารถบอกได้นะคะเพราะว่า เฮ็ดได้ทุกอย่างนะคะ กระเทยไทยทำได้ทุกอย่างค่ะ จะให้กินหยังหรือว่าจะให้เฮ็ดอิหยังไปทางนอกหรือว่าร้องเพลงนะคะเป็นคลิป cover เพลงจั่งซี้ก็สามารถบอกได้นะคะ รับรองว่าในช่องนี้จะมีให้เบิ่งแน่นอนค่ะ ฮ้อน กินน้ำแป๊บนึงค่ะ กินกันต่อค่ะ อาจสิเว้าบ่ค่อยหลายนะคะ เพราะว่ายังตื่นกล้องอยู่นะคะ จั่งใดก็ซอยเป็นกำลังใจให้กันนำนะคะ ซอยกดไลค์กดแชร์นะคะ ง่ายๆเลย กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้กันนำนะคะ ติดตาม Subscribe กันเดียวกันเนาะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เวลากี้ลงคลิปใหม่นะคะ จะได้เข้ามาเบิ่งกันนะคะ จะได้อย่างรวดเร็วนะคะ ซอยเป็นกำลังใจให้ สิเอิ้นว่าจั่งใด ให้คนกำลังเฮ็ด YouTube ใหม่ๆนะคะ คลิปกินก็บ่ฮู้ว่าสิเว้าอิหยังเนาะ เว้าหลายก็สิว่า กินอย่างเดียว บ่เว้า มันก็สิเงียบ กินไปเว้าไปก็สิว่าบ่มีมารยาทอีกเนาะ โอ้ย ฮ้อน จังไดก็ซอยสนับสนุนกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นสิวนะคะ มันน่าเกลียดปานใดดอกเนาะ เรื่องปกติเนาะสิวขึ้น บ่ได้สกปรกเด้พี่น้อง ตาอาจสิบ่ค่อยแนมกล้องปานใดนะคะ ย่านกินข้าวไปแล้วข้าวติดปากนะ ถ้ากินไปข้าวติดไปจั่งซี้มัน บ่เป็นตาเบิ่ง กี้จะเป็นคนที่กินบ่มีเสียงนะคะบ่ค่อยมีเสียงเพราะว่า แม่ใหญ่ หรือว่ายายอะบอกว่า กินมีเสียงอะมันจะเหมือน กับ หมาแบบ จั่งใดล่ะ อย่าสิว่าเว้าบ่ม่วนเด้อพี่น้อง มันคือจั่งหมาแดกขี้อะ ถ้ากินแบบจั่งซี้นะ ก็บ่ได้ว่าผู้ใดดอก ก็แค่แบบลาวบอกนะ ลาวบอกว่าอย่ากินมีเสียง มันบ่มีมารยาทประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าตอนนั้นลาวก็บอกว่า มันเสียงคือจั่ง นั่นล่ะ ก็เลยติดกินแบบ บ่ค่อยอ้าปากอะนะ กินแบบ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ เว้าบ่ถูก บ่แม่นสปอนเซอร์เด้อค่ะ สปอนเซอร์บ่ทันมีเนาะ เพิ่งเฮ็ด YouTube เพิ่งลงคลิป ถ้าสปอนเซอร์อยากเข้ากะเข้าได้นะคะ ถึงจะบ่ทันมีคนติดตาม บ่ทันมีคนเบิ่งก็เข้าได้ ฮ้อน เอาละ มื้อนี้นะคะ ก็ต้องขอฝากนำนะคะ กับรายการอีสานจานแตกนะคะ และก็ช่องกี้ธนัญญานะคะ สำหรับผู้ใดนะคะที่อยากเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้กับกี้นะคะ กะง่ายๆค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นำนะคะ เวลากี้ลงคลิปใหม่ๆจะได้มาเบิ่งนะคะ แล้วก็ซอยเป็นกำลังแรงใจให้กับกระเทยตัวน้อยๆคู่นี้นำนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาเบิ่งกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ อีสานจานแตกมื้อนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย